อันนี้ก็100 ตารางวาเหมือนกันให้ได้100 ล้านนะพอเด้อมีอายุสัก100 กว่าปีมีหน้าที่สัก100 กว่าไร่มีบ้านหลังใหญ่สัก 100 กว่าหลังมีสตางค์ร้อยล้านพันล้านอย่าลืมบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่เด้อนะจ๊ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เขากลับมาตัวบัลลังก์อยู่
เสียผู้ใดรักพ่อก็เสียบด้วยโพทองผู้ใดรักแม่ก็เสียบด้วยโพเงินรักทั้งพ่อทั้งแม่ก็เสียบด้วยโพเงินและโพทองนะจ๊ะอย่าลืมนะครับบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่ก็จะได้อานิสงส์เยอะนะครับเพราะฉะนั้นวัน
เออ
ช่วงนี้นะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรา ต่อพระป่าลอยฟ้าเด้อพอเด้อต่อพระป่าลอยฟ้านวัดสวรรค์กันนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบัตรโท
นี่ขอใส่แมสก่อน ฝุ่นหลายอยู่ครับพี่น้องวันนี้ฝุ่นหลายอยู่
ก็ดีนะครับผู้ใดอยากจะไถ่ถอนนะครับ
<coughs> ฝุ่นหลายแห้งอยู่
ซื้อวัวนะครับประมาณ23 หรือ 24 นาฬิกาประมาณนี้นะครับ แม่นกน้อยอุไรพรก็จะได้จัดหางบัตรนะก็จะได้จัดหางบัตรให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรา
ขอจะใส่แมสก่อนครับกันไว้
ผู้ใดโชคดีก็จะได้วัวไปเลี้ยงนะครับอายุพระใจทุกอย่างเราจะปล่อยเป็นชุดๆไปนะครับสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรูปังเคนะติ
ไปสัมภาษณ์อาจารย์นักดนตรีก่อนเฮ้า
ปัจจานังนะมาโกตังนะชีนติอันว่าผ้าไตรจีวร
มือกองไหมมือกองไหม
พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนทองปัจจัยไทยธรรมพร้อมทั้งโพเงินโพทองของข้าพเจ้านี่ได้มาโดยบริสุทธิ์
โอ้ เอา รักสาวนครปฐมเนี่ย
ดังดอกบัว
รักสาวนครปฐม
ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาแด่พระพุทธขอบูชาแด่พระธรรมขอน้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ด้วยจิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้พ้นดวงแก้วขอให้แก้วจากบ่วงมารขอให้พ้นศาสนาพระศรีอานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะโมทามิเอาเข้าด้านในเลยจ้าพ่อจ๋าพ่อจ๋าโอ้โฉนดที่ดินของเราเยอะนะครับ
โอ้ วันนี้ไม่มีครับมีวันที่3ครับผม 3 มีนา
ขออนุโมทนาสาธุการเนาะกับคุณพ่อประสบนะครับนี่ศักดิ์ศรีนะครับอันนี้ก็มา บูชาโฉนดที่ดินเนาะ100 ตารางวานะครับ100 ตารางวา100 บาท
ไม่เหี้ย
ต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่โฮมนะครับ
เอาเอาเอา
ซองคุณโตนะครับนี่ก็มาบูชาโฉนดที่ดิน100
เอาซ้ำนี่ละพ่อ
ตารางวา100 บาทเหมือนกัน
มันเสียมือกองตีแล้วล่ะ
ต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ คำพาเนาะคุณแม่คำพานะครับคน กลางนะครับวันนี้ก็มา
ครับผม
บูชาโฉนดที่ดินนะครับ100 ตารางวา 100 บาทเหมือนกันต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณ
ไอ้ตัวอะไรสด
มือกองลูก
แม่ หนูไกลนะครับคุณแม่หนูไกล
เมื่อกองผู้ใดครับอาจารย์ทิ้งโตป่ะ ถ้าไปใส่
คือจะขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
ภู
แมน
รางเขียวนะครับวันนี้ก็มาบูชาโฉนดที่ดิน100 ตารางวา100 บาทเหมือนกันนะครับต่อมาก็ขออนุโมทนาสาธุการนะครับกับ คุณ
หาอาจารย์ทิ้งโตจะเข้าครับหามือกวาง
ทางนางทอง
อาจารย์คอย
เหลืองนะครับแก้ว น้ำคำนะอันนี้ก็มา100 ตารางวานะครับ 100 บาทเหมือนกัน
ทักทาย กัน
ต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับนางทองเลื่อน
ครับว่าเห็นเบิ้งกันสิว่ามันฝุ่นมาหลายเลยครับฝุ่นหลายอยู่
ครับ ขออนุโมทนาด้วยกับสัตว์ที่มีสัตว์ตามนอง
หลายอยู่
อายุต่ออีเมขอประกาศอนุโมทนาการเกิดเป็นก้อน
ใครก่อน นั่นแล้ว
ห่วงเพียงที่100 ตารางวา100 บาท
เอาท่านเอาพ่อเอาสิลองเช็คไม่เบิ้งกันดิ
อนุโมทนาสาธุ
มันเป็นยังไง
นางบนทิพย์
เช็คให้โอ๊ตเช็คไม่ให้
แสง คุณชาลีอีก 200 ตารางวา
โอเคครับ แล้วเนาะอาจารย์รับประมาณบ่ครับ
อีก200 บาท
จะไปทางไหนบุ้ยบน
อนุโมทนาสาธุอายุเลยเอาไปน้ำเอง
เอามือ เช็คไม่หนูเลย
เนาะ โอเคครับได้นะครับ
ศรัทธาที่ศรัทธาโนเลย
ฮะ เธอเดี๋ยวยัง
ตอนนี้จะได้มาร่วมบูชาพระกันเลย
ว่ารู้แล้ว
อีปออีเม ตอนนี้คุณแม่นกน้อย โอ้ยพ่อกันเดินทางมาหอดมาถึงนะครับพี่น้องขอยินดีต้อนรับครับเข้าสู่สายบุญสายกุศลเข้าสู่สายบุญสายท่านอีปออีเมอย่าลืมมาร่วมอนุโมทนาบุญ
ว่า แล้วเราไปใส่หรอครับอาจารย์ทิ้งตัว
อนุโมทนาบุญอนุโมทนาทานครับ ซึ่งเมื่อนี้ครับคุณแม่นกน้อยโอ้ยพอได้เดินทางมาหอดมาถึงเองพี่น้องบัดนี้สิขอมอบไว้ให้
โอเค เอามากันไปใส่บุญ
พี่แป้งเด้อ
โอเคครับ
พี่แป้งเด้อ
จะเป็นมืออื่นก็ได้
ได้เราได้พบจากกับพี่กับน้องเนาะอนุโมทนาสาธุเชิญชวนพี่เชิญชวนน้องมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อ ขออนุโมทนาบุญกับ
เอา
เศรษฐีที่น่าราชาเจดีย์
โอเค โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้เช็คซาวดอกจะเป็นมืออื่น
คุณโนราตู หนึ่งยอดอีกหนึ่งร้อยตารางวา100
<laughs> มือหลัง มืออื่นมือ
บาทอนุโมทนาสา
ไม่เป็นไรบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้เฮา
ธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่
อาจารย์นักดนตรีเฮาบ่ทันได้พร้อมครับผม
ชาลี อัมโพ
มือกลองหายแล้วตกลงอ๋อไม่ได้หายครับเพิ่นไปเฮ็ดธุระอยู่
ครับ
เพิ่นไปเฮ็ดธุระเพิ่นบ่ทันมาครับผมบัดที่นี่เวลามันล่วงเลยมาแล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไปมื้อหลังครับผม
ออมเอ็มครับอีก 100 บาทอีก 100 บาทอนุโมทนาสาธุขอให้อีเมลยังอุดอยู่อุดกินเด้อ
อ้าวไปหาแต่งตั้งนานแล้วบัดนี้
ให้มีโชคมีใจให้รับไปด้วย คน
เอาล่ะดิ
เอาความใจหน่อยสิได้รับบวงสรวงเนาะ
เอาบ่ว่าจักน้อยว่าจักสาวบ่ให้จังไหน
ครับ
นี่แหละ
ขอแก้สถานที่เด้อพี่น้องเด้อ ขอแก้สถานที่เด้อ
เอาไป
ขอแก้สถานที่นะครับ
อันไหนครับ
ครับผม ขอเกี่ยวกับการที่วันนี้แม่เด้อ
เนาะ
อาจจะไม่ไปซื้อหาบัตรเด้อ ครับ ขอแก้วสถานที่ดีครับโดยอาพี่น้อง เอาเจ้าลูกศิษย์ลูกหา
บ่แม่นมันมาไป
น้องๆสำเร็จน้องครับ
มันบ่มาแล้วมันเมื่อมามันอื่นหมดเลย
อาจจะรับถวายคุณครูตัว
พี่ปูนหมดเลย มันมา
ขอคุณพ่อคุณแม่ของเราสา
ตัวประสานงานกันตัวประสานงานครับตัวประสานงานกัน
ธุ อนุโมทนาสาธุประตู
ได้ครับไปธุระบ่ครับ มื้อนี้บ่
ไปมื้อนึงก็คือมัน ไปบ่ได้ก็สิได้
โอ้ย นั่นแล้ว ไม่ได้เช็คเลยบ่ครับแม่นครับผมเพราะว่า
คุณแม่
อาจารย์มือกลองเพิ่นติดธุระครับ
แล้วก็เอาศาสตร์ออกแล้วครับขอจะคนออกครับเพื่อคนกับพี่น้องครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นหยังครับถือว่ามาทักทายพระเป็นของช่วงบรรยากาศหนาเวทีน้ำ
อะไรขอรับถวายปูถวายเงินถวายเสียงที่ขออีก
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง เห็นไหม
อีแม่
อันนี้เรากลับเต็นท์มาแล้วเดี๋ยวจะมาแต่งหน้าแล้วครับผมมัน2
ไป
ทุ่มกว่าแล้วเฮ็ดธุระส่วนตัวเนาะพี่น้อง